วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด
ของพอใจเหรอคะ
พฤษภาคมพุทธศักราช
แม่เติมน้ำ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เราอยู่ที่ร้านครัวยายเป่ง เอาตามสบายคุณพ่อได้หมด เนี่ยลูกๆ
ใช่ไหม
ร้านก็ติดริมคลองเลยครับ เจ๋งเป้งไปเลย อาหารก็ หกสิบเจ็ดสิบ นะครับ ไม่ได้แพงอะไร นี่เบอร์ เบอร์คุณยาย โทรมาได้ครับ
มือใจเด็ก
เปิดถึงสองทุ่มครึ่ง
เร็วๆน้ำแข็งที่ละลายหมด
หาไม่ยาก นี่คือปลาช่อนโฮกฮือครับ
ไม่ใช่ เลื่อนขึ้นมาตรงนี้ลูก
คือปลาช่อนทอด
เดี๋ยวพอใจจะทำถ้วยหล่นแตก
เสร็จแล้วก็ เหมือนน้ำยำแล้วเอา
เออหนูเอาไปให้คุณพ่อดีกว่า
กะทิใส่ข
พอ้ใจ
นๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เป็น
เลื่อนเข้ามาลูก
ปลาดุกทอดกรอบนะครับ แล้วก็ทำคล้ายๆเหมือนกะเพรา
ปลาดุกฟูผัดขี้เมา
แล้วก็มีขิงมีอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
อันนี้น่าจะกินกับเบียร์ถึงจะแต่เผอิญเรามากับเด็กๆนะครับ เดี๋ยวชิม เดี๋ยวให้ลูกๆชิมก่อน
อืมแม่เลื่อนให้เอาอะไรคะเอาน้ำหรือ
อืมเดือดปุดๆ เดือดปุดๆเลยครับ
พอแล้วแม่
รสชาติเป็นไงครับ คุณความเพียร ยอดเยี่ยมเลยเหรอคะ
ไม่แม่บอก
โอ้โห เป็นไงคะคุณ
ร้อน
ร้อน และอร่อยไหมรสชาติ อืม เก่งมาก นี่คือไข่เจียวฟูกรอบกรอบ คุณยายเป่งเนี่ย
ไข่เจียวตำลึง
เอ้ย ไข่เจียวตำลึง คุณยายเป่งเนี่ย เจ็ดสิบ เอ้ย เก้าสิบเจ็ด
ใช่ใช่
เก้าสิบเจ็ด แล้วเสียเมื่อ เมื่อมกรานี้เอง
หนึ่งมกรา
แต่เพิ่งเผาไปเนี่ยครับ ไม่งั้นเราจะได้ชิมฝีมือ เป็นไงลูก อร่อยใช่ไหม เออ เผอิญสั่งว่าไม่ให้ใส่พริกนะครับ เด็กๆก็ทานได้